โอ้ยพี่น้องเบิ่งเห็ดจุ่มนี่ครับ สุดยอดเลยผึ้งซาด ออกกันเป็นจุ่มเลยครับ แต่ดอกงามๆ โอ้ยพี่น้องเบิ่งครับบ่สังเกตดีๆบ่เห็นเลยนี่เป็นเงาเลย อุ้ยผึ้งนกยูงพี่น้อง อู้อย่างงามเลย อุ้ยพี่น้องสองดอกนี่ เห็ดผึ้งนกยูงค่อนข้างที่จะหายากจักหน่อยเนาะพี่น้องเพราะมันมักเกิดอยู่หม้องรกๆครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะครับ มื้อนี้ว่าสิพาพี่พาน้องขึ้นมาเลาะโคกเบิ่ง เห็ดเนาะพี่น้องเนาะ เก็บเห็ดเบิ่ง ข้าวว่าเห็ดผึ้งออกเขาเจ้าไปเก็บก็มีแต่ผู้ใดหลายๆปัจจของไปเป็นจังไดบ่ค่อยได้อ่ะมื้อนี้กลับมาแก้มือ บ่ได้เอาตาแง่ๆมาดอกเต็มนี่ก็ถือว่า ฟุกว่าหมานแล้วล่ะลองเบิ่งพี่น้องรุ่นเบิ่ง เขาก็เขาบังเฮยเพื่อเทียบสถิตจังหวัดชัยภูมิคือเก่าล่ะครับ ส่วนหมาย ที่ชัดเจนก็นี่ก็อย่างที่บ่าวบอกไปนะอู้ เมื่อวานนี่บ่าวเจอเจ้าหน้าที่เพิ่นเตือนบ่าวเนาะ เพิ่นบอกว่าอย่าให้บอกหมาย ให้มาเก็บแต่บ่ให้บอกหมายบ่ให้โพสต์อหย่างที่เป็นหมายที่ชัดเจนเนาะ อ่ะหวังว่าพี่น้องสิเข้าใจบ่าวครับ ไปครับลุ้นกันเบิ่งเป็นจังได คือบ่เฮามื้อนี้ ดอกแรกแหกหมานมาแล้วครับเห็ดผึ้งซาดพี่น้อง อู้นี่ครับกำลังออกเลย อู้พุ่นอีกสองดอกพี่น้อง บานแล้วครับเห็ดผึ้งซาด ได้อยู่ครับกินได้อยู่ อุ้ยครับเบิ่งผึ้งนกยูงครับกำลังออกเลยพี่น้อง อู้ดอกน้อยๆนี่ก็มี เดี๋ยวเรียกเอา <laughs> ดอกใดเอาใดเขาจังเอาเนาะ เพียเพีย พี่น้องเบิ่งครับบ่สังเกตดีๆบ่เห็นเลยนี่เป็นเงาเลย ก็อยากสิจงไว้อยู่ได้พี่น้องแต่ว่าโอ้ยบางหม่องมันก็จงบ่ได้อีหลีครับ ดอกกำลังเป็นตาหักเลยครับ ผึ้งซาดครับพี่น้องกำลังออกเลยดอกนี้ เห็นยังบ่ครับอุ้ยผึ้งนกยูงพี่น้อง อู้อย่างงามเลย หกครับหม่องนี่ โอ้ยพี่น้องสองดอกนี่ เห็ดผึ้งนกยูงค่อนข้างที่จะหายากจักหน่อยเนาะพี่น้องเพราะมันมักเกิดอยู่หม่องหกๆครับ เดี๋ยวเขาก็จะมาเกิดเฉพาะหม่องที่เขาเคยออกเคยเกิดเท่านั้นเด้อพี่น้อง ย่างมั่วนี่ก็ยากอยู่ครับ เขาก็พยายามย่างหาหม่องที่เขาเคยออกแล้วเนาะ <laughs> โอ้สองดอกนี่ไหม หมดแล้วครับ ตั้งตรงโมงเลยครับผึ้งซาดดอกนี่ โอ้มีดอกเดียวเนาะ โอ้ยพี่น้องเบิ่งเห็ดจุ่มนี่ครับ สุดยอดเลยผึ้งซาด ออกกันเป็นจุ่มเลยครับ แต่ดอกงามๆ สองดอกงามอีกแล้วครับ ช่วงนี้พ่อแต่เห็ดผึ่งสาดเลยครับเพราะว่าเฮา เขาไล่เบิ่งดอนที่เห็ดผึ่งสาดเคยออกนะพี่น้อง โอ้แนมเห็นอู้นี่นี่นี่เก็บบ่เห็นดอกนี่ครับ อู้พี่น้องออกดีเลยครับ หกหกเลยครับสองดอกนี่ แหงหาแหงพ่อพี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกงามๆครับแต่ว่าเสียแต่มันเกิดอยู่หกพี่น้องถ่ายให้พี่น้องเบิ่งชัดๆบ่ได้ครับ ข้างก้อนหินเลยครับ ผึ้งซาดอย่างเดียวเลยช่วงนี้พี่น้องเอ้ยเห็ดผึ้งเหลืองครับ ผึ้งเหลืองครับ <laughs> หลุดมือ เห็ดผึ้งเหลืองนี่ส่วนมากสิเหลือหมู่เขาเจ้าครับให้เขาเจ้าเก็บไปก่อนเฮาแล้ว อาจสิบ่เป็นหมู่ใหญ่อะพี่น้อง ผึ้งเหลืองหรือว่าผึ้งเขาใหญ่นั่นแหละครับอืมผึ้งนกยูงครับมีดอกเดียวดอกงามเลยผึ้งเหลืองครับกลับบ้านแล้วพี่น้องเมื่อยแล้วครับ เบิ่งผลงานเลยเนาะ ผลงานของเราถือว่าหมานเติบอยู่พี่น้องสิเป็นเห็ดผึ้งชาติเห็ดผึ้งนกยูงแล้วก็หลังๆมาก็สิเป็นเห็ดผึ้งนี่เนาะเห็ดผึ้งเหลืองหรือว่าเห็ดผึ้งเขาใหญ่นี่แหละครับ เห็ดก็พอได้เก็บได้เล็มอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าถามว่าออกหลายบ่จังบ่าวใดนี่บ่าวก็ว่าออกบ่หลายเด้อครับแต่ว่าก็ถ้าสิมาหาพอได้แกงก็น่าสิได้แกงเนาะเห็ดอย่างอื่นก็ยังบ่ทันเห็นครับเป็นเห็ดผึ้งอย่างเดียวเลยเป็นเห็ดตระกูลเห็ดผึ้งเนาะพี่น้องเนาะ กะเห็ดละโงกกะบ่แน่ครับอาจจะเกิดมาแต่ว่าตอนนี้ยังเนาะอีกบ่เกิน สามสี่ มื้อบ่าวว่าอาจจะได้เก็บเห็ดละโงกเอาครับสำหรับคลิปนี้เฮากะมีความหมายมาฝากพี่ฝากน้องประมาณนี้แหล้วเนาะครับเนาะจังได๋ก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ